ตัวนี้มาเป็นตัว
นี่ขนแบบข้างในเป็นกระดูกหมดแล้ว
อ๋อ
กัด
โอ้
สดน้ำจิ้ม
เฮ้ยทำไรอ่ะ ไอ้ห่า
เอากะได้มันเจ็บ
เอามึงขอยังเนี่ยไอ้ห่าปลูกไว้งามๆเนี่ย
อุ้ยขอแน่จากสามใบหวงไปเลยเว้ยคนเฒ่านี่วะ แต่ว่าเขาก็บีบมะนาว สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับพี่น้องสุขูทุกคนเข้าสู่ช่องสำราญดิงจาเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมากินไข่ห่างหั่ง
ไข่ห่างหั่ง
ไข่ฮ้างฮัง
อ๋อไข่ค้างรัง
ไข่ห่างหั่งประมาณประมาณนั่นแหละภาษาซวยก็ จำบ่ได้พี่น้อง
อะไรน่าจะได้ซ้ำอะไรพูดเลย
จำจำมันจำบ่ได้จำจำได้แต่ว่าวางเคลียร์
วางแคร่วางแคร่
อะไรวะ
วางกับพื้นมันแลดูมันไอ้นี่ไป
เออดีดี
เออมันให้เห็น
ต่ำไปหน่อย
เออต้องเห็นหน้าคนคิด
หมายถึงนิสัยพี่สำราญ
ใช่นิสัยต่ำมึงเดียวพอกับข้าว
เออได้ได้อ่ะจัดไปวันนี้ไข่ข้าวสิบลูก
คนเดียวเลยเป็น อี พี แรกที่ให้กินคนเดียว
เมาก็คำโลเซียวต้นเหล่าเพียวเพียวบ่ต้องโซดา
อ่ะจัดไปลูกหนึ่ง ลูกแรกจัดไป
โอ้หมาเนี่ยเขาเห็นยังไงมันคนเขาว่ากินแซ่บๆนะก็เลยเฮ็ดงานมามีเมยก็เลย
ไอ้อันนี้ยังไม่เป็นตัวเนาะ
แอะ แอะหมูหมานี่
โอ้นั่นขนใช่ไหมน่ะ
โอ้นั่นขนใช่ไหมน่ะ
โอ้โหใช่ใช่
อันนี้เขามีแก้วน้ำจิ้มมันสามอย่างเด้อพี่น้อง
สอง
สามมันสาม
สามนี่เด้นี่
เหมือนกันนี่
บัวบ่คือกันนี่แหละ
อ้าวเหรอ
เอออันนี้ซีฟู้ดอันนี้อันนี้คือสูตรสูตรเวียดนามอันนี้ก็เจียวบ้านนอกใช้เออใช้น้ำปลาร้า เดี๋ยวลองเจียวหน่อยก่อนเขาว่าเจียวต้นตำรับเวียดนามบ่ลองชิมมันก่อน
ทำเลย ต้องตามไปว่าข้าวต้องเติมเพิ่มน้ำจิ้ม
ผักอะหาได้สักนี้แล้วครับ
อารมณ์เหมือนข้าวจัด
ข้าว
อันนี้ข้าวใช่ไหม
อร่อยไหม
รสชาติก็เฮ้ยอยู่อันมันก็แซ่บอีกอย่างนึงอันเจียวเขาบ้านเขาเจียวเวียดนาม
ไม่ละไข่อ่ะ
ไข่หรอมันก็คือออกข้าวในจังน้อย
เอาจักหน่อย
อืมข้าวในจังน้อย
เหมือนเหมือนเหมือนกินอะไร
คือกินอย่างว่านึกว่าออกว่ะ เปรียบบ่ถือเลย
อ๋อไม่เหมือนกินอะไรเลยเหรอ
บ่บ่
โอ้
เดี๋ยวลองมึงด้วยสอง
หน่วยสองอันนี้เป็นตัวป่ะเนี่ย
ไม่เป็น
น่าจะบ่แม่น
อันนี้ข้าวป่ะอันนี้ไข่ข้าว
จะแม่นไข่เขา เนี่ยไม่ต้องอันนี้
อันนี้ธรรมดาเนี่ย
อันนี้บ่ได้เป็นตัว
เออนี่อร่อย
ที่เบิ่งข้างในก่อนมันเป็นอะไร
โอ้ย
อันนี้อันนี้แบบว่าไม่เป็นตัว
นี่ไข่อะไรเนี่ย
อันนี้บ่เป็นตัว
เฮ้ย
ไข่เขา
จริงปะเนี่ยอันนี้กินได้
ได้
เออนี่ก็ปกติ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เจี๊ยบเดี๋ยวใจเย็นดิโอ้โห
เฮ้ยมาถึงแย่งเลยหาเราจ้ะ
เฮ้ย
กูสานั่งจ้อง
โอ้ย
เจ้าของเจ้าของช่องเขายังชิมไม่ครบน้ำจิ้มเลย
ท่านได้ซิมอยู่
แซ่บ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 
แซ่บบ่
แซ่บ
โอ้บ่ท่านได้ซิมอยู่ เลยมันต้องทำยังไง
เป็นไง กินคำใหญ่ๆเออ นี่ ตาม ให้เสียง
two thousand years.
โอ้ยขน
มาเป็นขา
บาด อะไร
ซีฟู้ดซีฟู้ดพี่น้องน้ำจิ้มซีฟู้ดเผ็ดๆเนี่ย
อย่าดมนะ ไหนชิมดิ
จิ้มมันเนี่ย
อืม อืม
โอ้ถึงก็ต้องซดซีฟู้ดตามอ่ะเปล่า
โอ้ครับ
โอ้นี่มึงดูตัวนี้ โหตัวนี้ให้แม่ ตัวนี้มาเป็นตัว
นี่ขนแบบ
ไข่ ข้าว
ข้างในเป็นกระดูกหมดแล้ว
อ๋อ
อ๋อตัวนี้เหมือนกินกระดูกไก่อะ
ตัวนี้เหมือนกินไก่อ่อนนะพี่สำราญ เป็นไงเอาเฮ้ย อี พี นี้ให้กินกับคนเดียวเลยเต็มที่ ที่มันเป็นตัวเนี่ยรสชาติเป็นไงเมื่อกี้นะ
มันแซ่บอยู่แต่ว่ามัน มันก็จะออกจืดๆนึงนะ
จืดเหรอมันจืดขนาดจิ้มซีฟู้ดยังจืดอยู่อีกเหรอ
บ่บ่คันไปจิ้มนะ
อ๋อถ้าไม่จิ้มมันจะจืดๆใช่ไหมไม่เค็มไม่อะไรเลยเหรอ
บ่บ่
ไม่มีกลิ่นด้วย
ข้าว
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 กินไก่สด
ไม่ใช่ข้าวเดียวหมดใช่ไหม
อ๋อ เป็นไง ตัวนี้เป็นไง
เนี่ยเนี่ย
ที่สาม
อันนี้ลองจิ้มจิ้มปลาร้ายัง
เดี๋ยว
อ่าเดี๋ยวลองจิ้มกับปลาร้าดูบ้าง
เดี๋ยวยำก่อน
อ๋อ ล้างคอล้างคอต้องล้างคอแล้วดูทรงไม่น่าไม่น่ารอด นี่เป็นไงพักเบรก
วันหลังจะติดขวดว่าสำราญดิงจาให้
วันนี้เจ้าเป็นอย่างให้พูดเบา
เออใช้ส่งเสียงหน่อย
เบิดแห้งเบิดแห้ง
กินน้ำนี่มาเลย
มื้อเช้าไปเฮ็ดงานนะตื่นแต่เช้าตื่นแต่ตีห้าแม่
เพิ่มเพิ่มแรงหน่อย
ตั้งแต่ที่กลับมาเนี่ย
ตื่นตั้งแต่ตีช้าตีห้า
เฮ็ดงานไปแล้วสงสารสงสารพี่น้องเลย กูจะได้เงินเขาเนี่ย
ไปทำงานอ่ะตีห้าใช่ไหมโอ้ยนี่ถ้าเกิดน้องๆสงสารให้ทำไง
ฝากกดไลค์กดแชร์เลยเด้อพี่น้องเด้อฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจแน่จะคน
เอาชวน
อ้อมกอดได้ไหมอ่ะ
ได้ได้
อ่ะโอ้เข้าไป
โอ้โห
ปากคอสั่น
โอ้โหกูเห็นนั้นน้ำลายไหลเลยอ่ะ
เฮ้ย เป็นไงครับ
บอกเลยพี่น้องเลย ข้าข้อคำใหญ่พวก
คำใหญ่โพด
คำใหญ่ไปค่าคอ กินน้ำจิ้มล้างคอใช่ไหมเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวให้พี่ชาติลองชิมดู
โห เป็นผู้รับเชิญอีกแล้วนะ
อร่อยไหมอะไร
สักนิดสักหน่อย
อืม
กินน้ำจิ้ม original
มึงใช้คำว่าสักนิดสักหน่อย
สักหน่อย
หนึ่งฟอง
มึงเชื่อไหมว่าตั้งแต่เกิดมากูไม่เคยกินเลย
ไม่เคยกินเหมือนกัน
ไม่เคยไม่เคยไม่เคยโอ้โหดูสภาพสิครับ
โอ้นี่ตัวแล้วเนี่ย
โอ้โห ก็ข้างขวดเขาเขียนว่าตัว
ข้างขวดอะไร
ข้างไก่
จะกินอะไรมา
นี่น้ำน้ำเลย
เฮีย โอ้โห
เป็นไรเป็นไร
ได้อะได้อะแบบได้อะแบบอ้าวอ้าวเนี่ยชิมร้าน
มันคือส่งซีอิ่ม
อ๋อมันจะอิ่มก็วันนี้เราทำงานมาตั้งแต่เช้าเราก็ต้องกินข้าวให้มันอิ่ม
พี่ชาเอาไปน้ำจิ้ม original หน่อยไป
ขอขอขอชิมแบบไม่มีน้ำจิ้มก่อนได้ไหมจะได้รู้รสชาติว่าว่ามันมันขนาดไหนไงขอสดๆก่อนกูขอล้างคอก่อนได้ไหมไม่ไหวไม่ไหว
เดี๋ยวถ้ามาโดนตบด้วย
น้ำเปล่าน้ำเปล่า
อุ้ยช่องนี้ดีอย่างนี้แหละชอบมาเข้าเข้าร่วมรายการอะไรของก็เพราะอย่างนี้แหละกินอะไรก็ได้ช่องตัวเองกินไม่ได้โดนตบนี่ครับเดี๋ยวลองชิมเปล่าๆดูก่อน
สักหน่อยสักหน่อย
เอาชิมๆกันสักหน่อย
อร่อย
นะ
เฉยๆนะ
เฉยๆเลย
ไม่มีรสชาติจะมีเค็มๆหน่อย
ยังกัดไม่ถึงอะเด็ก
กัดตัวไก่
มีผลแล้วอะ
เริ่มละ
มีกระดูกอะไรไหมเนี่ย
เริ่มมา
ยังยังเริ่มมาก
กัดกัดโดน
น้ำอมฤตก็เอาไม่อยู่
กัดโดนไก่
เอาเจียวปะเจียวเจียว
เริ่มคาว
ตรงนี้ต้องเจียวเจียวมันต้อง
เอาลองลองลองสูตร original น้ำจิ้ม original เวียดนาม
เริ่ม ขึ้นแล้ว
คอกินกินไม่ลง
ขึ้นแล้วขาคอแล้วไม่ขาโคงอันนี้
โอ้เป็นตัวตัว
อันนี้เป็นตัวเลย
เด้
โอ้โหอันนี้น่ากิน
กูบอกอะไรให้ไหม
เออเป็นคอเลย
มึงดูน้ำตากูเนี่ยนี่กูพยายามกลืนอยู่มันกลืนไม่ลง
มันกินมันไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวเราตบด้วยผักเดี๋ยวเราตบด้วยผัก
อืมเออเดี๋ยวให้ผักอยู่
ไม่ไหวแล้ว
นี่นี่ต้องต้องนี่ต้องเอาเจียวนี่เจียวนี่มันจะเข้ากันเออ
สภาพนี่บอกแล้วอย่าดู
ฆ่าฉันให้ตายเสียยังดีกว่า
ก็จะไปเบิ่งเฮ็ดงาน
เอาไปไปอ่ะอ่ะ
เบาๆเว้ย
อ่ะแม่เอาไหม
ฮะ
แม่เอาไหม
กินตัวนะ
แม่กินเปล่า
บอก
อ๋อโอเค
แม่กินจนอิ่มเลยนะ
แล้วพี่เจี๊ยบกินไหม
แม่กินแต่ไข่ข้าว
แม่กินตัว
แม่กินตัวโอเค
ไม่กินตัวกินแต่ไข่ข้าวกินไปแล้ว
เจียวสิชิมมันเด้อตัวนี้ป่ะ
เดี๋ยวมันกล้ากินอยู่
เอาจะครึ่งนึงก็ได้ครึ่งนึง
เดี๋ยวมันกินไข่พวงไข่อะไรอย่างเงี้ย
เอาครึ่งนึงครึ่งนึง
เขากินขนกันด้วยบอก
บ่กินเขาก็เอาออกดึกออกเออหั่นน่ะ
อ่ะจิ้มอะไร
แต่มันจะไม่โอ้โห
ตีน
ตีน
ก็ใช่ไงเนี่ยตัวอร่อย
โอ้ยบอกอะไรให้ป่ะ
มากมากเลย
แย่ลงไปเลย
จิ้มจิ้มหลายๆจิ้มหลายๆตักไปก็ได้เออ
เยอะจิ้มเยอะ แล้วก็ใส่ผักไปเลยคำเดียว
อย่ามองหลับตาไว้หลับตาอึ๊บอึ๊บ
ไปได้น้องแซ่บป่ะ
ซีฟู้ดช่วยได้แหละ
ช่วยได้เยอะซีฟู้ดช่วยได้เยอะ
ยำก่อนยำก่อน
แต่อย่ามองภาพมันอย่ามองภาพมันอย่ามองภาพมันเติมอีกหน่อยเติมอีกนิดนึงมึงเชื่อกูเติมอีกนิดนึง
มันขาวผักไหม
เอาว่าผักว่า
สำลาเลย
ไม่ไหวไม่ไหว
ก็ว่าทำไมพี่สำราญโซซีฟู้ดตาย
พูดอย่าเลย
เอามันมันต้องกินเจียวหลายๆ
ข้าวใช่ไหม
แซ่บมันกับข้าวมันกับข้าวอยู่จักน้อยนึงนั่นน่ะแต่ว่าคันคนไม่เคยกินก็
อ่าจะลำบากหน่อยใช่เพราะ
มันมีกลิ่นเฉพาะตัวเว้ย
เออมันมีกลิ่นแบบ
มันมีกลิ่น
เหมือนกลิ่นลูกเจี๊ยบคาว
เออ
กินลูกเจี๊ยบ
กลิ่นขนเปียกอ่ะ
อันนี้อะไรตัวหรืออะไร
ตัวตัวอ่าเป็นไงเจ้าของช่องต้องกินโหดๆเฮ้ยตัวนี้ตัวตัว
โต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 
ชอบเลยแหละเข้าทางแล้วนี่
โตยังไง
ตีนคาคออ่ะ
ตีนตีนไก่เอาน้ำน้ำแม่น้ำให้มันล้างคอหน่อยวันนี้ไอ้คนที่มันชอบกินของอีสานมันไม่โผล่หัวมาเลยวะ
มันหนีมัน
เหมือนมันรู้อ่ะ
มองเธออยู่นะจ๊ะ
คำคำสุดท้ายพี่น้อง
เอออ่ะ
ซดน้ำจิ้มซดน้ำจิ้ม
โอ้ได้ไงวะ
ซดน้ำจิ้ม
ถึงกับกระเด้งอ่ะ
อืมปากมันกว้างดีแท้ เออ
น้ำจิ้มต้องตาม
ช่องนี้สุดยอดจริงเป็นไงครับ ยอมใจ
ยกให้มันคนเดียวเลยสำราญดิง
กินยาก กินผักตาม
อุ้ย
รสชาติแบบถ้ามีน้ำจิ้มมันจะเข้ากันมากเลย
ตามใหญ่เลย
ผักจะหมดสวนแล้วนะฮะ
มันกินผักหลาย
อ๋อมันต้องกินผักเยอะๆ เพื่อให้มันแบบเข้าไปผสมกันในท้องพอดี
ๆมันจะขับถ่ายง่ายครับ
อ๋อ เป็น อี พี แรกที่ไม่มีใครแย่งกิน อร่อยอร่อยอร่อยมาก ก็บอกเลยว่าไปหาลองหาซื้อกันกินใครที่ยังไม่เคยกิน
อืม <coughs> ยำก่อนพี่น้อง
นะเคี้ยวก่อน
เอาก่อนก่อน คำนี้พวก
อ๋อคำใหญ่ไป
คำใหญ่พ่อง
อืม
เออด่าใครวะรู้โอ้โห ยอมว่ะ อี พี นี้ยอมจริง ยอมยอม
ใครเคยกินแล้วรสชาติเป็นแนวใดมันแซ่บหรือบ่แซ่บคือจังไดก็พิมพ์มาบอกหน่อยเด้อพี่น้องเมนมาบอกนะว่ามันเป็นแนวใด มันแซ่บคือผมกินบ่คันอยากให้ผมกินนี่ยังให้เบิ่งกะพี่น้องก็พิมพ์มาให้ให้ให้กินนี่ยังให้เบิ่งกะก็บอกมาสิสิลองกินให้เบิ่งกันเลยคือบ่เคยกินน่ะนะ ก็สำหรับ อี พี นี้ก็พอสำนี้เด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่กดซับสไครบ์หลายๆพี่น้องช่องสำราญดิงจาขอลาก่อนเด้อครับพี่น้องมื้อนี้สวัสดีครับ